สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ม้าเทียมบุกอย่างแรงนิ วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ก็นะฮะมี FC นะฮะคอยคลิปช่างยันทุกวันเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่รอชมนะครับ ก็ช่างยันมีเวลาว่างก็จัดให้นะครับนะพยายามจะทำคลิปให้ได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ ก็วันไหนเหน็ดเหนื่อยการงานก็นะฮะต้องมีบ้างนะฮะอาจจะหยุดไปบ้างนะครับ วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณลองดูนะ ลองดูสิโอเคไม่พังอ่ะมานะครับนะ วันนี้ช่างยันเปลี่ยนสไตล์นิดนึงนะครับเพราะว่านะฮะคู่ต่อสู้เปิดเป็นเบี้ยข้ามปูตรงกลางมา ไม่กล้าขึ้นม้ายงขวานะมันไปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแปลงกายจากม้ายงขวานะครับ เป็นม้าเทียมโคนในผลเข้าไปนะคู่ต่อสู้ก็เป็นม้าเทียมทรงมาตรฐาน แบบนี้เขาก็ปูตรงกลางเข้ามาช่างยันก็ต้องเอาขุนขึ้นไปหลบก่อนนะเข้าป้อมนะเหมือนอย่างกับหมากรุกฝรั่งนะครับ ที่เอาขุนเข้าไปเก็บที่ปลอดภัย คู่ต่อสู้เห็นว่าตรงนี้นะฮะขุนอยู่ด้านซ้ายมือก็จะมาด้านซ้ายบ้างเหมือนกันนะ จะได้นะไม่ถูกโจมตีนะจังหวะนี้เราก็ขึ้นโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นขุนเข้ามาช่างยันก็เอาเรือมากดไว้ตรงกลางก่อนนะครับหมากรุกเราก็ต้องเล่นตรง center นะตรงกลางเข้าไว้นะ มีตรงกลางนะมีพื้นที่ตรงกลางเราก็ได้เปรียบ จังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปเขาใช้โคนกินตัดเข้ามาก็เอาเม็ดแทงยัดเข้าไปนะเม็ดแทงยัดเข้าไปแล้วก็กินตัดเข้าไปอีกแล้วนะ เห็นแล้วนะครับว่าม้าจะเริ่มมีอาการเป๋อาการที่จะขาดนะครับ ถ้าโคนไม่อยู่เม็ดไม่อยู่ม้าก็ขาด จังหวะนี้เขาโคนกินตัดเข้ามาก็เอาเบี้ยแทงยัดเข้าไปอีกนะยัดโคนเข้าไป เขาลงโอ้ my god ไม่ดีนี่นะไปแล้วนะครับ เดินไปแล้วนะ ไม่ดีเพราะว่าเบี้ยเราขาดก็เอา โธ่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นะฮะ เอ้ามันไม่มีอะไรผูกได้นี่นะเอาเม็ดมาให้เขากินเฉยเอ้าจัดไปมาไปอีกตัวหนึ่งหนักลุกนะฮะมันก็เป็นแบบนี้นะครับเรา นะก็อาจจะมีพลาดได้บ้างนะครับบางทีก็ต้อง คิดแล้วเดินเดินแล้วจิ้มจิ้มแล้วก็เดินอะไรแบบนี้นะ มาดูนะครับนะเหมือนเราต่อเม็ดให้เขาตัวหนึ่งช่างยันจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ นะ แต่นี้ เราก็ เอา เรือ เอาเรือออก เอาเรือออกดีกว่านะจะไปโคนไปเบี้ยแทง เขาก็เปิดของเรือออกนะ ด้านซ้ายยังไม่ต้องเปิดฮะ เอาเรือมาโจมตี โคนก่อนดีกว่านะครับนะ โจมตีโคนเข้าไว้ แล้วก็เอ้าคู่ต่อสู้เอาเรือมากดเบี้ยเอามากดเบี้ยก็ละลายเลยไหม แทงเขากินเรากิน ขึ้นขึ้นเอา นะ ต่อให้เขาตัวหนึ่งต่อให้เขาอีก เราต้องการทางนะครับ ตำแหน่งเห็นม้ามีผ่องลุกด้วยนะมีผ่องลุกด้วย เดี๋ยวเราก็จะยัดโคนขึ้นไป โอ้โหคู่ต่อสู้นี่ ก็พอจะรู้แนวทางนะครับ เอาแทงม้าไปก่อนเลย ม้าเสียทรงเข้าไปโอ้ม้าโดดลงมาลงบ่อทำไง ม้าลงบ่อเราก็ต้องกินเนาะ กินเข้าไปกินเข้าไป นะ ม้าลงบ่อไหม โอ้โหม้าลงบ่อเอ้าม้าไม่ลงบ่อม้าไม่ลงบ่อโอ้โห ลงบ่อเรานี่วุ่นวายนะฮะ วุ่นวายแน่ ทั้งโคนทั้งม้าโดนต่อไปอีกนะฮะจังหวะนี้ก็ได้ ตำแหน่งของโคนขึ้นไป เอาม้ามาด้านขวามือเราก็โยกม้าไปจับเตรียมพองนะ จ้องไว้ก่อนจ้องไว้ก่อนจ้องพองเขาไว้ แบบนี้คู่ต่อสู้ ยังไงคู่ต่อสู้ แทงโคนแทงโคนเรากินเอาใช้ม้ากลับไปกันอีก เอาอะไรเบี้ยออกไปเลยตรงนี้ไม่เอาแล้วนะครับ นะแทงเข้าไปเขากินเรากิน เขากิน เอาเราไม่กินนะครับเรากินไม่ได้นะไหลเข้าไป นะไหลเข้าไป คู่ต่อสู้หงายหรือเปล่า นะ หงายไม่หงายไม่หงายเอา ไม่หงายเอาไหลโคนเข้าไปอีกหนึ่งทีหนึ่งตัว เอาโคน โคนยัดเข้าไปโคนยัดเข้าไปมาเขากินเอากินกินด้วยนะโคนยัดเข้าไป นะ เอาม้าไป โอ้ม้าไปกันเรากันกลัวเราแทงลุกอะ จับโคนเข้าไว้จับเม็ดเข้าไว้เอามีปัญหาอีกแล้วนะครับ เอา กินมาเฉยอะกินก็กินกวบเข้าไป ยังมีปัญหาอยู่เม็ดยังมีปัญหาอยู่นะครับต้องแกะเม็ดก่อนเอาเม็ดมีปัญหาหนีก็ต้องให้มีปัญหาต่อนะ ต้องกินอีกเอาเรือไปกินเม็ดเขาอีกนะ เรือไปกินเม็ดเขาอีก เอาคู่ต่อสู้ นะ ถอยโคนกลับก็โคนฟรีอ่ะถอยโคนกลับโคนฟรีนะครับ กลับไปผูกไม่ได้นะ จังหวะนี้แกยังไงเอาเดินไปเดินมานะเป็นรองแต่ว่าตำแหน่งของตัว ของเราสวยงามกว่า เอา คู่ต่อสู้เข้ามาแต้มนี้ เข้ามาแต้มนี้ตีลุกไม่ได้ มาเข้าออกไม่ได้ แต้มนี้เรา ต้องใช้เรืออีกลำนะ มากดเข้าไว้ เอาคู่ต่อสู้พลาดนะครับคนอยู่กันดีๆไม่ชอบตีพองเข้าไปโอ้โห จะลุยกับเราจังหวะนะฮะ โคนตัวนี้กันตาลุกคาดพอดีหนีออกมาก็โดนลุกเข้าไปแล้ว แต่นี้ก็กิน ก่อนฮะกินเรือไปก่อน กินเรือลำนี้เอาลำนี้ออกกินลำนี้กินกวบเข้าไปก่อนแล้วกัน นะ ก็ใช้ขุนติด เอ้าไม่ใช้ขุนติดอีก ไม่ใช้ขุนติดอีกก็ เอา โคนยัดเข้าไป ม้าเดินไม่ได้ไม่ให้ม้าเดินนะม้าเดินไม่ได้กินม้าได้เบี้ยหงาย นะ เขาหงายเขาหงายเอาเรือออกอีกลำหนึ่ง ออกไปอีกลำหนึ่ง จังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปซ้อนเรือ ขู่กินเบี้ยโอ้โหมาก็เป็นไปไม่ได้ แบบนี้เขาขึ้นมากันแบบนี้ เอาเรือไปอีกลำแล้วกันนะ เรือไปอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปจับกินม้า เอาเรือไปจับกินม้าเอาลุกนะ ลุกจนได้ นะลุกจนได้หรือ ลุกกินเรือ แต่นี้คู่ต่อสู้ยังไงนะ โอ้เอาไปกันอีกแล้วไปกันอีกแล้ว นะสี่ตัวนี่ติดอยู่ตรงนั้นนะ เราก็ไม่มีตัวที่จะขึ้นไปได้นะ ขึ้นไปได้ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็พอมีเบี้ยที่จะเข็นขึ้นไปหงายนะ เอาอย่างนั้นเอาเบี้ย เข็นไปก่อนนะ ดันเบี้ยขึ้นไปดันเบี้ยขึ้นไปเขากินหงายโอ้หงายเขากินโคนที่เนาะ เอ้า ไม่รู้ว่าต้อง พยายามดันไปก่อนดันขึ้นไปก่อน แต้มนี้เขาใช้ เบี้ยมานะเบี้ยหงายมาจะแทงลุกจะเอาโคนมาลุก โคนมาลุกก็ หลบขึ้นไปนะเอาขุนขึ้นไปบี้เลยนะ แทงลุกไม่ได้เอาขุนยัดขึ้นไปยัดขึ้นไปเลยนะโอ้โห ขุนต้องช่วยบุกแล้วนะครับไม่ช่วยบุกอยู่ไม่ได้นะไม่มีตัวเล่นแทงลุกก็ แหมขึ้นไปดีไหม จะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า แต้มนี้ ลอย นี่ลอยก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรนะ ถอยก่อนดีกว่าไหม เอาโคนถอยกลับมา เราจะเอาเบี้ยหงายนะฮะแต้มนี้เราจะเอาเบี้ยหงายนะเอา โคนถอยกลับมานะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะเอาเบี้ยลอยขึ้นไปแล้วก็จะหงายนะครับเพราะว่าถ้าโคนไปอยู่ ตรงนั้น มันหงายไม่ได้นะ มันหงายไม่ได้ แต่นี้เราเอาโคนเข้าไปยัดเม็ดก็ได้นะครับนะโอ้คู่ต่อสู้เอาโคนไปกันเลย โคนไปกันไปกันโอ้ไปกันเม็ด เอาหงายหงายนะครับนะลอยไปก่อนแล้วก็เอาเบี้ยหงาย แบบนี้เอาเบี้ยหงายนะฮะ เขาไปกันแล้วนะครับไปกันไปกัน เอาไปกันเบี้ยตัวนี้ขาดสองตัวขาด เอาขุนขึ้นไปไม่ได้นะขุนขึ้นไปเขาเบี้ยผูกกินเข้าไปก่อนแล้วกัน นะ กินเข้าไปก่อน แต้มนี้ คู่ต่อสู้ โอ้คู่ต่อสู้ ดันขุนขึ้นมาเลยนะครับไม่กลัวนะ ไม่กลัว แหม100 เม็ดดีไหม100 เม็ดเขาเอาเม็ดกินไม่ได้เขา ลงไปเอาเม็ดกินเขาโคนกินก็มีค่าเท่าเดิมนะ ขุนนะ ขุนขึ้นไปบุกเลยนะครับนะเอาขุนไปช่วย นะ แม่ทัพก็ต้องลุยเองด้วยนะครับ ต้องช่วยลูกน้องด้วยนะ หมากรุกนะฮะก็ตำแหน่งนี้สำคัญมากเห็นไหมฮะคู่ต่อสู้ตำแหน่งไม่ดีนะพื้นที่น้อย มาเข้าไปไม่ได้โดดก็ลำบากนะครับ ติดไปหมดนะ เมื่อติดไปหมดก็ นะ เรามีพื้นที่เยอะก็ได้เล่นเยอะ นะจังหวะนี้เอาเม็ดยัดเข้าไปเลย นะดูอีกทีนึงคู่ต่อสู้ยังไงโอ้เขาตีลุก ตีลุก ตีลุกขึ้นไปไหม ขึ้นไป ลงมาลงมาก็ตีลุก โอ้เอาม้ามาแลกเอาม้ามาแลก เอาม้ามาแลกอย่างนี้ก็กินควบเข้าไปก่อนลุกเข้าไป นะ โอ้คู่ต่อสู้น่าจะพลาดนะครับแบบนี้นะ หรือว่าอดรนทนไม่ไหวนะครับ กินสองเข้าไปอีกหนึ่ง ก็ตีลุกอีกหรือเปล่า ไม่ตีลุกเรากินลุกนะ เอาตีลุกตีลุก ตีลุกก็ต้องลงนะ ขึ้นไปนี่ตายเฉยๆเองนะ ลงลงนะ เขากินกินแล้วกินกวบเข้าไปด้วย เอาขุนเข้ามาแบบนี้เตรียมตัวจะมาลุยเราแน่นะ เอาเหลือออกมาแบบนี้ก่อน เขาตีลุกตีลุกก็หลบนะ แทงลุกอีกไหม นะ เอาแทงลุกแทงลุกก็หลบนะหลบไม่ให้โดนลุกอย่างเดียวนะ จังหวะนี้เขาหนีไปก็เบี้ยฟรีนะครับกินเบี้ยไปก่อน โอเคนะแบบนี้ก็น่าจะชนะได้นะครับเพราะเรือสองลำนะเรือหนึ่งลำสู้กับสองเบี้ยนะ แต่เรามีเบี้ยหงายด้วยนะเอา ลงมาแบบนี้ก็ต่อเลยครับนะชวนต่อชวนแรกนะครับ นะชวนแรกเขากินเรากิน เอาเรือมาแบบนี้ก็กินกวบเข้าไป เอาอะไรกินเอาขุนขุนเอาเราต้องประคองเบี้ยไว้ด้วยนะถ้าเบี้ยไม่มีก็ชนะไม่ได้นะ แต่นี้เราขุนไปบี้นะแล้วก็ดันเบี้ยไปหงายนะ ดันเบี้ยขึ้นไปนะไปหงาย หงายก็แลกตัวแล้วก็จับกินเบี้ยก็น่าจะเพียงพอในการ นะในการชนะ แต่แบบนี้เขาหลบก็ตีพ่องเข้าไปก่อน ลงไปด้านล่างปิดไม่ได้นะ ขุนติดลงมา คู่ต่อสู้ลงมาด้านล่างก็ เอาขุนมาเตรียมลุกจนเตรียมลุกจน เขาขยับหนี ขยับหนีเอา เบี้ยมากันก่อนนะครับ นะ เบี้ยมากัน ไม่ให้เบี้ยหงายเขาทำงานได้แบบนี้ก็ จับกินเบี้ยนะ เอาชนะง่ายๆก่อนเอาลุกมาแบบนี้กินกวบเข้าไปกินเอา กิน กบเข้าไปเลย ให้เขานับ16นะโอ้โหเวลาเหลือนาทีกว่าๆโอ้น่าจะทันนะ4เลยไหม5 5แล้วไปขุนไป6แล้วขุนไปเข้ามาไม่ได้นะ7แล้วเข้าไปขุนไป8 8แล้ว ลุกเข้าไป9แล้ว9แล้วก็ขยับไปอีกทีหนึ่งลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย